สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผมบอกเลยว่าธันวานี้ไปกันต่อ วันนี้เราจัดให้เลยนะครับสำหรับเจ้า HONDA Streed น้องๆยังจำกันได้อยู่หรือเปล่า พี่ชายจ๋ายังจำได้อยู่ไหมว่าฮาร์เลย์ญี่ปุ่นเป็นไง นี่ Streed สี่ร้อย สูบ V-Twin คันนี้ทะเบียนแท้พร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับผม สภาพโดยรวมผมให้สวยจัดทรงมาแล้วเป็นคลับสไตล์และทะเบียนแท้นะครับ ยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมทะเบียนแท้หาอย่างยากจะเปิด เก้าหมื่นเก้าพัน แต่ว่ามีควันหลงธันวา เก้าหมื่นเก้าพัน ผมไม่ขายเอาไป แปดหมื่นเก้าพัน บอกราคาซะแล้ว มาดูกันเลยครับว่าคันนี้สภาพเราเป็นยังไงของแต่งมีอะไรบ้างนะครับผมสภาพโดยรวมถือว่าใช้ได้ให้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแต่งอันดับแรกนะครับเป็นโม่งนะโม่งคลับสไตล์แล้วก็แฮนด์โอสคูนะใช้ได้เหมือนกันใช้ได้เข้าขับสไตล์ยางหุ้มโช้คซีลโช้คนี่ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับผมสองข้างเลยนี่ไงกาดหม้อน้ำไฟเลี้ยวแต่งสีโครเมียมที่เป็นโครเมียมต่างๆผมให้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สวยเริ่มเป็นตามมดแล้วส่วนสีถังและสีโดยรวมทั้งหมดนะครับสีถังสีโม่งสีบางคงบางโคนให้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเป็นไงตามปีเขาแล้วครับตั้งแต่ปี เก้าสาม มาเริ่มล้าวเริ่มไม่สวยแล้วแต่เครื่องเครื่องยังดีอยู่นะเครื่องสวยเลยเป็นไงผ้าพันท่อท่อแต่งนี่ท่อปากฉลามเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถให้ฟังนะนี่ท่อรถไม่ได้มีการวอร์มนี่เข็นออกมาอย่างเดียวกระเป๋าข้างสองใบสำหรับขับสไตล์ต้องมีนะมีโม่งมีกระเป๋าแฮนด์สูงนะหล่อๆเลยเบาะทรงลุงมีที่พิงหลังนะครับผมและต่อมานะฮะนี่ทะเบียนแท้ทะเบียนแท้ เลข สามหกสามเจ็ดเลขสวยซะด้วยนะรอเป็นไงยางหลังยางหลังรู้สึกเจ้าของเก่าน่าจะเพิ่งเปลี่ยนมาเลยลึกยังกระเหวขนยังอยู่เลยนะฮะขออนุญาตทำการสตาร์ทเลยนะครับผมกุญแจอยู่นี่นะฮะปั๊บสวงสวิตช์ใช้ได้ปกตินะฮะความลงความเร็วใช้ได้คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน ขออนุญาตทำการสตาร์ทเลยนะฮะ ควันเป็นไงควันไม่ขาวไม่ไหลเป็นไงเดินเบาของเขาแล้วอ่ะเสียงเดินเบาเขาอ๋อตึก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 อ่าอันนี้ผมจูนไว้ให้ผู้ใหญ่ลอยจูนเดินเบาไว้ให้เบาๆแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวร้อนมันจะเพิ่มมาอีกนิดนึงดูระบบไฟกันบ้างเลยนะครับผมนี่ไฟหน้าเป็นไงพออยู่ในโม่งดำดุ สูงต่ำ ซ้าย ขวา ไง ขวา ซ้าย เป็นไงดูฟังเสียงเดินเบาเขาเลย ทัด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 เติมมาเร่ง อ๋อขออนุญาตดับเครื่องครับผมแล้วสตาร์ทใหม่อีกรอบดีกว่า จะได้รู้ว่ารถเราสตาร์ทติดง่าย ขออนุญาตดับเครื่อง <laughs> จัดไปฮะสำหรับเจ้า HONDA Streed สี่ร้อยรถปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ทะเบียนแท้ภาษีไม่ขาดนะครับผมอย่างที่ผมบอกไป เก้าหมื่นเก้าพัน แปดไม่ขายเพราะอยู่ในเดือนธันวาจัดไปเดือนแห่งความสุขส่วนลด หนึ่งหมื่น เหลือเพียง แปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะฮะขออนุญาตขายเป็นเงินสดอย่างเดียวนะฮะสงสัยตรงไหนนะโทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า ผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC นี้รับสายหรือจะดูตัวจริงก็ได้นะครับรถอยู่สมุทรสาครพระรามสองใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์นะครับถ้ามาไม่ถูกยังไงปักหมุดมาเลยร้าน ARM UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์ แอด แอด ARM UTCC อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับมีแอดมินตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงและมาช่วยกันให้คะแนนด้วยนะครับว่าส่วนของผมกับส่วนของลูกค้าสวยไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่าส่วนตัวผมเอาไปเลยครับคันนี้แปดคะแนนสภาพรวมถือว่าโอเคแต่สภาพสีและเครื่องยนต์ที่ผมแจ้งไปเลยข้อสำคัญของการเสพรถเก่าขออนุญาตลูกค้าต้องเข้าใจในตัวรถของเขาในปี เก้าสิบสาม นะฮะก็จะประมาณนี้เช้าๆจะต้องมียกโช้คสตาร์ทนิดนึงอะไรประมาณนี้นะฮะแต่พออุณหภูมิได้แล้วบิดติดมือแน่นอนถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรารบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กสวิตใหญ่เช่นเคยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ